ต่อไป <coughs> ก็จะได้แสดงธรรมวินัย คำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ ในจิตใจของเราผู้เป็นปุถุชน ยังมีโมหะ ความหลงหรือความมืด มีอวิชชา ความไม่รู้ เป็นรากฐานอยู่ในจิตของเรา ทำสมาธิ เกิดสมาธิก็ยังล้างไม่หมด ศึกษาในด้านปริยัติให้รู้ให้เข้าใจ ก็ยังขจัดไม่หมด แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งค่อยแทะค่อยเล็ม ค่อยขัดค่อยเกลา ให้เบาบางไป โดยใจความก็คือ บริวารของอวิชชาของโมหะ ตัดมือตัด กำลังของอวิชชาให้หมดไป จิตของเราก็จะเริ่มดีขึ้น เริ่มมี เหตุมีผลมีสติมีปัญญา ความเพียร ที่จะต้อง ได้รับการศึกษา ด้วยการท่องบนจำทรง ด้วยการฟัง ด้วยการอ่าน ด้วยการพิจารณา ด้วยการภาวนา สิ่งเหล่านี้เป็นอาวุธทำลาย โมหะ อวิชชาต่างๆ ให้จิตของเรา เกิดความผ่องแผ้ว เมื่อคืนนี้ที่ได้แสดงไว้ว่า จิตของเราเป็นธรรมชาติที่ผ่องแผ้ว แต่เพราะอกุศลมีนิวรณ์เป็นต้น ในข้อใดข้อหนึ่ง มารบกวนในทางจิตใจของเรา ก็ทำให้เราเบื่อหน่ายในข้อนั้นเช่นเกิดถีนมิทะ ก็ทำให้จิตใจเกิดเบื่อหน่ายเกิดท้อถอย เบื่อหน่ายในศีลเบื่อหน่ายในสมาธิเบื่อหน่ายในปัญญา เมื่อเบื่อหน่ายในหลักธรรมก็เบื่อหน่ายในการบวช เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายมากๆเข้าพฤติกรรม ความเป็นไปก็ไม่ราบรื่น เพราะจิตของคนเรานั้นมันวอกแวก เป็นบรรพชิตเป็นพระ รับอาหารน้อยอยู่แล้วเมื่อใจวอกแวกก็ส่งสายไปทางหิวอาหาร ถ้าเป็นคนที่เคยเที่ยวเพลิดเพลินตามใจ ก็นึกถึงความสนุกสนานความเพลิดเพลิน แต่ไม่นึกถึงพุทโธ ไม่นึกถึงสมาธิ ไม่นึกถึงความสงบ ไม่นึกถึงความเย็นใจที่เกิดจากความสงบ ไม่นึกถึงความดีที่ได้มาบวชเจริญศีลสมาธิปัญญา เพราะ ถูกนิวรณ์ข้อนี้เข้าครอบงำ จึงจำเป็นจะต้องคลายนิวรณ์ข้อนี้ ถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบ ก็เหมือนกับว่าเราเป็นโรคกระเพาะโรคลำไส้ เป็นแผลก็ดี ท้องขึ้นท้องอืดอยู่ในกระเพาะก็ดี ร่างกายต้องการอาหารก็ทำให้ไม่หิว การบวชจะต้องชำระจิตให้ผ่องแผ้ว ก็เบื่อหน่ายไม่อยากทำ เพราะนิวรณ์ครอบงำ กายนี้เป็นโรคกระเพาะโรคลำไส้ ต้องบริโภคอาหารแต่ไม่หิวอาหารก็ฉันนั้น เพราะมีเครื่องอุปสรรคทำให้ร่างกาย ทำให้เกิดความรู้สึกไม่หิวอาหาร คือเป็นโรคอยู่ในกระเพาะโรคอยู่ในลำไส้ฉันใดก็ฉันนั้น โรคเป็นอันตรายต่อสรีระนิวรณ์เป็นอันตรายต่อสมาธิ เพราะฉะนั้น เครื่องประหาร ของนิวรณ์ดังได้กล่าวมาแล้วบ่อยๆเจริญกายคตาสติอสุภกรรมฐานเพื่อละกามฉันท์ เจริญเมตตากรุณารู้จักอภัย เป็นการละพยาบาท เจริญอนุสติพุทโธธัมโมสังโฆ นึกถึงศีลนึกถึงทานนึกถึงคุณความดี เจริญมรณสติ แก้ความฟุ้งซ่านคืออุทธัจจะ เจริญปัญญาคือธาตุกรรมฐานให้รู้ตามความเป็นจริงและความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของร่างกาย แก้ความสงสัย ดังได้กล่าวมาแล้วว่าเป็นโรคกระเพาะบริโภคอาหารไม่ได้ก็ต้องรักษาด้วยยา เป็นโรคจิตมัวหมองก็ต้องรักษาด้วยธรรมะที่เป็นฝ่ายกุศล เมื่อธรรมะฝ่ายอกุศลเข้าครอบครองดีแล้ว ก็จะเป็นปกติ สมาธิ จำเป็นต้องมีความเพียรและความละ คือละนิวรณ์และเพียรให้จิตก้าวหน้า เพื่อให้ถึงซึ่งธรรมคือสมาธิหรือฌาน อันเป็นที่ตั้งแห่งความสงบความเย็น เป็นหนทางที่จะให้เกิดอริยมรรคอริยผลคราวหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนไว้ว่าสอนภิกษุรูปหนึ่งว่า ถ้าพวกนอกศาสนามาถามว่าท่านทำสมาธิทำไม บำเพ็ญฌานทำไมพระพุทธเจ้าสอนให้ตอบว่า บำเพ็ญฌานเพื่อให้เกิด บรรลุพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ ที่ท่านให้ความมุ่งหมายอย่างนี้ก็เพราะชนในสมัยนั้น เมื่อได้จิตพิเศษ คือเป็นฌานแล้ว ใช้อิทธิฤทธิ์ซึ่งเกิดอภิญญาโลกิยะ ไปประกอบอำนาจต่างๆนานาประการ จนมีการอวดดีถือดีพระพุทธเจ้าของเราเคยเป็น ในชาติหนึ่ง พระองค์เป็น พระโพธิสัตว์บำเพ็ญตนเป็นดาบส อวดดีถือดี ว่าตัวเองเกิดในสกุลพราหมณ์ คนไหนที่ไม่ใช่เกิดในสกุลพราหมณ์เป็นคนต่ำเป็นคนถอย สมัยนั้นมีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งท่านมีญาณอย่างรู้ว่าดาบสคนนี้ต่อไปจะเป็นพระพุทธเจ้านามว่าสิทธัตถะ จึงมีความปรารถนาดีมาเตือน ว่าถ้าตราบใดท่านยังมีความยึดมั่นถือมั่น ว่าเราเป็นพราหมณ์เรามีสกุลสูงกว่าคนอื่น จิตของท่านยังอยู่อย่างนี้ จะไม่สามารถ บำเพ็ญธรรมให้สูงไปฝ่านี้ได้หรือสิ่งที่พึงปรารถนาไว้ ในการเป็นพระโพธิสัตว์ ถึงแม้กระนั้นพระโพธิสัตว์ยุคนั้นในสมัยนั้นคือพระพุทธเจ้าก็ยังไม่เชื่อฟัง พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ลอยขึ้นไปบนอากาศฝุ่นละอองธุลีจากฝ่าบาท ปลิวลงมาอย่างดาบส และก็บอกว่า คุณธรรมของท่านยังไม่เท่ากับขี้ฝุ่น ที่ปลิวลงมานี้ จนพระโพธิสัตว์เกิดสำนึก ในจิตใจขึ้นมา เบื้องต้นก็มุ่งหารักษาอุโบสถเพื่อชำระจิตใจของตนใหม่ ดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น <coughs> ความยึดถือ ซึ่งเรียกอุปาทาน เป็นเหตุให้ผูกให้มัดรัดจิต ในอารมณ์ของตนคือกามุปาทานก็ผูกวัดมัดไว้ในอารมณ์แห่งกาม ทิฏฐุปาทานก็มัดไว้ในทิฏฐิของตนไม่เชื่อใคร อัตวานุปาทานก็มีความยึดมั่นถือมั่นในวาทะของตน เหล่านี้เป็นต้น ล้วนแล้วแต่ละอย่างละอย่างเป็นเครื่องผูกมัด <coughs> จิตของตน ให้จมหายจมดิ่งอยู่ในสิ่งเหล่านั้น การชำระจิตใจของตน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ถ้าชาตินี้เรารู้แล้วว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ในขณะนี้ พบพระพุทธศาสนาในขณะนี้ ได้บวชมาเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าในขณะนี้ แต่ยังไม่ปฏิบัติ เพื่อความบรรลุความสงบทางจิตทางปัญญา ยังไม่มุ่ง ปฏิบัติด้วยศรัทธาแท้จริง ถึงแม้จะมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ยังไม่สามารถจะดำเนินตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์สาวกได้ จะเป็นเหตุให้เกิดความเสียเวลาเสียประโยชน์ ที่มีทิฏฐิมานะ ไม่เป็นเช่นนั้นได้ก็เพราะอวิชชาหรือโมหะดังได้กล่าวมาแล้ว ก็ครอบงำจิตใจของเรา เป็นเหตุให้นึกให้ถึงว่าไม่เป็นไร หรือรอไว้ในวันหน้า หรือรอไว้เมื่อมีอายุ จึงเข้าวัดวาอารามมาบวช หรือมาฟังธรรมหรือมาปฏิบัติธรรม คนที่ยังไม่เคยแก่ก็ยังไม่รู้ว่าคนแก่นั้นเป็นอย่างไร คนที่ยังไม่เคยเจ็บก็ยังไม่รู้ว่าความเจ็บนั้นเป็นอย่างไร คนที่ยังไม่เคยจนก็ยังไม่รู้ว่าความจนนั้นเป็นอย่างไร เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น บุคคลที่หวังว่า จะปฏิบัติธรรมเมื่อแก่พอแก่แล้วอะไรอะไรก็แก่หมด ร่างกายมันก็แก่ทำอะไรหนักหน่อยก็ไม่ไหว หูมันก็แก่ฟังธรรมก็ไม่รู้เรื่อง ตามันก็แก่มองอ่านหนังสืออะไรก็ไม่เห็น ตลอดจนทุกสิ่งทุกอย่างสติปัญญามันก็แก่ตามไปหมดคือแก่โทรมไม่ใช่แก่เจริญ เฉื่อยชาไปหมด จึงไม่สามารถที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม ในเมื่อแก่ๆได้ ในพระพุทธศาสนาก็เห็นมีอยู่องค์เดียว ที่ได้ทำเมื่อแก่ก็คือพระราธะ ซึ่งเป็นผู้ที่แก่แล้ว และก็เข้ามาอาศัยวัด แต่ด้วยบุญเคยตักบาตรพระสารีบุตร เพียงทัพพีเดียว พอดีไปเจอพระเถระที่มีกตัญญูรู้ว่า พราหมณ์ผู้นี้เคยมีอุปการะแก่ตนให้ข้าวมาทัพพีหนึ่ง พระศาสดาถามผู้จะเป็นอุปัชฌายะท่านจึงรับเป็นอุปัชฌายะให้ แล้วก็อบรมสั่งสอน คนแก่ท่านนี้ก็ว่าง่ายสอนง่ายดีแสนดีจนบรรลุพระอรหันต์องค์หนึ่ง คนแก่บรรลุพระอรหันต์ คนแก่ที่ไม่มีที่พึ่งบรรลุพระอรหันต์เพราะอะไร เพราะความอ่อนน้อมความยอมรับความปล่อยวางอุปาทานไม่ยึดมั่นถือมั่น โดยมีสติปัญญามีสัมมาทิฏฐิเห็นว่าชีวิตของตนตั้งแต่เด็กจนหนุ่มจนแก่เอาดีไม่ได้ แสดงว่าความเห็นของตนที่ผ่านมานั้นใช้ไม่ได้ จึงยอมรับด้วยประการทั้งปวงก็ยอมได้รับผลพอสมควรคือได้เป็นพระอรหันต์อันประเสริฐที่สุดในชีวิตของตน ยังดีที่เกิดมาทันพระพุทธเจ้า ยังดีที่เกิดมามีศรัทธาเป็นพุทธศาสนิกชน ถ้าไม่ฉะนั้นก็จะออกนอกทางไปอีกไกล พวกเราซึ่งมี กำลังกายกำลังใจ อยู่ในวัยที่กำลังแข็งแรงทั้งสติปัญญา จึงควรเอาใจใส่ในด้านนี้ให้มากๆด้วยความจดจ่อ ด้วยความคำนึงถึงอยู่เสมอ อย่านับวันว่าเมื่อไรออกพรรษา อย่านับชั่วโมงว่าเมื่อไหร่จะลุกขึ้นนั่งจากสมาธิ พยายามทำจิตว่า เมื่อเราได้ลงมานั่งสมาธิเป็นบุญของเรา ได้เข้ามาบวชนานๆเป็นบุญของเรา ได้ฝึกฝนอบรมถึงแม้จะยากลำบาก ถึงแม้จะไม่ถูกใจก็พยายามหาวิธีให้ถูกใจ คือให้มองเห็นเป็นกุศล มองเห็นความดีให้เกิดขึ้นมีในชีวิตของตน ถ้าคราวนี้ไม่ศึกษาพระธรรมวินัยไม่ปฏิบัติธรรมวินัย แล้วเมื่อไรจึงจะปฏิบัติจะไปปฏิบัติเมื่อแก่มันก็ยังว่าที่ว่ามาแล้ว อะไรอะไรมันก็แก่หมด จะสวดมนต์ก็ไม่มีเสียงจะฟังธรรมก็หูตึง นั่งสมาธิก็ขัดโน่นขัดนี่เป็นต้นยิ่งกว่าตอนนี้มากมาย สังขารร่างกายของบุคคลที่จะแข็งแรงที่สุดก็ช่วง 20-30 เลยจากนั้นไปแล้วอย่าหวังแม้จะมีวิญญาวิเศษจิตก็ไม่แข็งแรงขึ้นไม่หนุ่มขึ้น แม้จะมีน้ำทิพย์อาบก็ไม่แข็งแรงขึ้นไม่หนุ่มขึ้น แม้จะมีเวทมนต์คาถาสักปานใดก็ไม่หนุ่มขึ้นไม่แข็งแรงขึ้นมีแต่โรยลงโรยลงโรยลง ชีวิตนี้ย่อมเป็นไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเวลามีโอกาสมาบวชในพระศาสนาพึงสะสมศีลสมาธิปัญญา ให้เกิดความมั่นคงในจิตใจของเรา เฉพาะอย่างยิ่งสมาธิภาวนา เป็นธรรมที่ละเอียดเป็นนามธรรมอยู่ในจิตใจ จะเกิดขึ้นได้โดยอาศัยความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่มั่นคง ประกอบไปด้วยสติปัญญาและวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องด้วยความพากเพียรพยายาม ความพากเพียรพยายามเท่านั้นที่จะเห็นธรรมรู้ธรรมและเกิดความสงบ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ดังที่เคยกล่าวมาแล้วบ่อยๆ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจอบรมจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิด้วยการเจริญภาวนาพุทโธพุทโธ ด้วยมีสติ ด้วยความเพียร ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความเอาใจใส่ มองนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ ให้เพิ่มพูนด้วยศรัทธาปสาทะ ในพระรัตนตรัยให้มากให้มั่นคง ความพากเพียรความพยายามก็จะเพิ่มพูนเกิดมีขึ้น เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจปฏิบัติดังกล่าวมา เพื่ออบรมจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิภาวนาต่อไป